กัน กับพี่น้องชาวคริสตจักรทุกท่านครับ วันนี้อากาศเย็นน้อยหนึ่งนะครับ มาพบปะกัน ในค่ำคืนนี้ครับ พบปะถามข่าวคราวกัน สารสุขทุกข์ดิบบ้านเฮานะครับ อยู่นำกันมา หลายฟ้าหลายปีตลอดระยะเวลา หลายๆอย่างนะครับ ครับ วันนี้ดีใจครับ ขอบคุณ เจ้าของพื้นที่ นะครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้เกียรติผมขึ้นมาพบปะพี่น้องมื้อนี้นะครับ พระเจ้าอวยพร ดีใจเห็นพี่เห็นน้องมาตุ้มมาโฮมกันนะครับ มาพบปะมา พูดคุยกันในหลายส่วน คริสต์มาสก็ผ่านไปนะครับ เฮาก็ได้มาสนุกสนานได้มาร่วมกิจกรรมนำกัน ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่สำคัญ และก็เป็นน่าภาคภูมิใจของชาวคริสต์เฮานะครับ ชาวคริสตจักรเฮา ผมเองก็ดีใจนำนะครับ ดีใจกับพี่กับน้อง กับชุมชน นะครับ อยู่นำกัน คุณแม่ทองสา คุณพ่ออุทัย ดวงคำนะครับ ที่เคารพนับถือมาตลอด ก็ส่ำเอื้อยนะครับ <laughs> อยู่นำกันมาตลอด แต่น้อยเท่าใหญ่ จนเฒ่าซากันพู้นล่ะเนาะ <laughs> นะครับ ผมเองก็คงจะยังเหลือเวลาบ่กี่เดือนครับ ก็คงจะเกษียณละนะครับ เกษียณแล้ว เป็นมา 21 ปีนะครับ สามสมัยกว่าๆ เนาะ 31 สิงหา 67 ก็คงจะเกษียณแล้วนะครับ ก็คงจะมีลูกหลาน คนหนุ่มขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับ ก็ถือว่าได้ทำ คุณประโยชน์ให้กับชุมชน เฮ็ดคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนอยู่ ดีแน่ชั่วแน่ก็มีปะปนกันนะครับ <laughs> ชั่วก็มีดีก็ปรากฏกับพี่น้อง มันบ่ได้ดีไปเบิดดอกเนาะ นะครับ ครับ ในชุมชนเฮามื้อนี้ก็หลายๆ สิ่งหลายอย่างอาจจะ บ่ทั่วถึง อาจจะแนมบ่เห็นกันปานใดนะครับ ฮู้จักกันแหน่ บ่ฮู้จักกันแหน่ ก็กราบขออภัยหลายนะครับ ท่านพระอาจารย์ เพิ่นว่ามื้อนี้สิพาม่วนว่าซั่น จักสิม่วนแนวใดเนาะคุณพี่เนาะ ก็คิดว่าม่วนนะครับ มื้อนี้เนาะ ท่านอาจารย์เนาะ พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็ทั้งมาคือกันนะครับ มาทั้งอุดรบ่ครับ พี่เจ้าก็ ทั้งอุดรครับ ขอบคุณอย่างสูงครับเนาะ ก็คงสิบ่เว้าหยังหลายดอกมื้อนี้นะครับ ชุมชนเฮาก็รู้สึกว่าตุ้มโฮมกัน พอสมควรนะครับ คันลืม คุ้มนาลอนคำครับ เป็นบ้านที่ มีความฮักความสามัคคี ผมก็ยอมรับว่าพี่น้องฟังความผมอยู่เนาะ ปกครองมาได้ 21 ปีนะครับ ก็คงคือจั่งบ่มีเรื่องมีราวปานใดนะครับ ก็พออยู่นำกันได้ เพราะว่านะครับ <laughs> คันตีกันก็สิอนาคตคืออาจารย์ลาวว่านั่นแหละเนาะนะครับ ประเพณีบ้านเฮานะครับ หลังจากนี้ไปภายปีใหม่ก็ผ่านเข้ามาใกล้จะสิ้นมกราแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นประเพณีบุญประจำปีเนาะ ประเพณีฮีต 12 คอง 14 ฮีตนี้คองเกียงพนเนาะอาจารย์นะครับ ประจำหมู่บ้านเฮาก็จะมีบุญผะเหวด มีสงกรานต์หยังไปประมาณนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้ก็สิเป็นบุญผะเหวดละ ประมาณกุมภาไปหามีนานะครับ ปีนี้คันลืมก็น่าจะเป็นมีนา คิดว่าสิได้ฟังหมอลำซิ่งอยู่เด้ปีนี้ ว่าสิเกษียณแล้วสิจ้างหมอลำมาฟังจักปีกันนะ <laughs> นะครับ หมอลำซิ่งว่า ท่าน อบต. ว่าจั่งใดทั้งพุ่น <laughs> บ่ขึ้นมาพบปะพี่น้องจักหน่อยบ่ <laughs> ครับ เรียนเชิญครับท่าน อบต. อานุภาพ ยาลมครับ อบต. หนุ่มนะครับ เขาจะได้ 2 ปีนะครับ อบต. หนุ่มไฟแรงลูกหลานนี่แหละครับ อบต. เฮาเพิ่นมา เข้ามาอยู่ในชุมชน มาพัฒนา มาดูแลพี่น้องในการพัฒนาในเรื่องของถนนหนทาง เรื่องของน้ำ เรื่องของไฟ อย่างต่างๆ นั่นแหละครับ ที่ อบต. มีความรับผิดชอบนะครับ เพิ่นก็เข้ามาดูแล ก็รู้สึกว่าพอสมควรนะครับ ก็เก่งเติบอยู่ เห็นสมัยแรกว่ามันเก่งเติบอยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่ คอนกรีตก็ค่อยออกมาทีละคืบสองคืบอยู่นะครับ <laughs> ต่อไปนาหลอนคำเฮาก็สิมีคอนกรีตบักหลายพุ้นล่ะครับ เพราะว่าบ้านทั้งบ้านใหญ่สิพอได้แล้วเด้ ก็สิขยายออกมาทั้งไอ้ทุ่งนาทั้งพี้ละนะครับ เป็นคอนกรีต เป็นหินคลุก เป็นลูกรัง ไปเรื่อยๆ นะครับ ฟืนไฟก็สิค่อยขยายออกมานะครับ แล้วก็ชุมชนเฮาก็สิมีความสุข มีความเจริญ ได้พบปะกันครับ มื้อนี้โอกาสดีเนาะครับเนาะ มันหนาวนะครับ อากาศเย็นมาเยี่ยมแล้วนะครับ ครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เว้ายาวมันสิเสียเวลานะครับ มื้อนี้ดีใจครับ เห็นพี่เห็นน้อง เห็นครูบาอาจารย์นะครับ เห็นป้า เห็นลุง เห็นลูก เห็นหลาน เห็นน้อง เห็นนุงนะครับ เห็นทุกภาคส่วนครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมมื้อนี้ ก็ถือว่าเฮามาร่วมสนุกสนาน มาถามข่าวคราวกัน ปีใหม่มานี่ 10 กว่ามื้อนี่เป็นจั่งใดน้อ ไผถืกเลขแหน่ ไผ <laughs> เนาะ นะครับ ไผโชคไผหมานแหน่ ไผได้ข้าวได้น้ำ ขายมันได้บ่ อิหยังประมาณนั้นนะครับ เนาะ ชุมชนเฮาก็ภารกิจก็คือ หลักๆ ก็คือเฮ็ดนา เฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดมันนะครับ ขายไม้กวาด ขายดอกไม้จันทน์ ขายปูขายปลาไปซั่นนะครับ ประเภทไอ้ธุรกิจของบ้านคำลืมก็สิมี ไม้กวาด แล้วก็มีธุรกิจเลี้ยงปลาในริมแม่น้ำมูล เลี้ยงปลานิลนะครับ ก็รู้สึกว่าพออยู่พอไปพอมาอยู่ ขายดอกไม้ ขายเห็ดมัน ขายข้าว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ อาชีพหลักอาชีพรองมันอยู่นำกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ฮักแพงเบิ่งแยงกันนะพี่น้อง มีหยังก็พูดคุย มีหยังก็พบปะได้หาเลยครับ ผมฟรีสไตล์ตลอดครับ สำหรับผมนั้นยินดีต้อนรับพี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ บ่ว่าสิมาจากไสก็แล้วแต่นะครับ ก็คือมีรอยยิ้มพบปะพี่น้องตลอดนะครับ อบต. เนาะ จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วมีกิจกรรมก่อน เดี๋ยวจั่งสิว่ากันเนาะ ครับ โอกาสนี้ผมก็คงสิบ่มีหยังหลาย สิส่งไมค์ให้กับทางท่าน อบต. พบปะพี่น้องหน่อยหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็คือพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ก้าวไกลในหน้าที่การงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ อย่าหลงอย่าลืมครับ มีเงินมีทองร่ำรวยทุกผู้ทุกคน ขอกราบขอบพระคุณครับ อบต. จักหน่อยเนาะ
ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ถือโอกาสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีท่านเจ้าภาพ ท่านพระ ท่านอาจารย์ ท่านมาจากคริสตจักรเนาะครับ ครับผม อันเดินผมขอแนะนำตัวครับ ผม สอบต. อานุภาพ ญาณารมณ์ครับผม เป็น สอบต. จากตำบลทรายมูล หมู่ที่ 5 บ้านกะลืมครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ ผลงานก็บ่ทันมีหลายครับ ก็คอยเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม ก็บ่ทันได้การันตีว่าสิเฮ็ดได้ เฮ็ดได้น้อยได้หลายส่ำใด ก็คอยเบิ่งกันไปเนาะครับเนาะ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีแต่คำว่าขอกราบสวัสดีครับผม
เอ้ย เอา บัดนี้เฮาก็ต่อไปก็สิได้มีการร้องเพลงเนาะ ร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง เป็นเพลงเพื่อชีวิต เพลงที่ว่ามีความหมายนะครับ มื้อนี้ขอพี่น้องเสียงปรบมือให้ท่านพ่อผู้ใหญ่และก็ท่าน อบต. ครับ ครับ เจ้าหน้าที่เฮามาเบิ่งแยงทางลงนะ เป็นนั่งโต๊ะคือเก่าเด้อ พ่อผู้ใหญ่เด้อ มีอาหารอีหยังเฮาก็ยังคือเก่านะ ทุกท่านก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งแยงกันนะครับ พ่อผู้ใหญ่เฮา ขอบคุณ เพราะว่าทีมงานเฮาก็ ครับ พี่น้องครับ ต่อไปนี้เฮาจะมี